จากสถิติของประเทศไทยในปีพ.ศ. 2552 พบว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็ง โรคอ้วนลงพุง เสียชีวิตจากโรคเป็นจำนวนมากถึง 300,000 คน ในผู้ป่วยเหล่านี้พบว่าหลายคนเป็นโรคอ้วนรวมอยู่ด้วย โรคอ้วนที่หลายๆคนมองข้ามและเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแค่เรื่องของรูปร่าง แต่รู้หรือไม่ว่าคนไทยกว่า 70 ล้านคน มีคนเป็นโรคอ้วนไปแล้ว 19 ล้านคน คิดเป็นอันดับ 2 ของอาเซียน และหลายคนไม่รู้ตัวว่ากำลังเป็นโรคอ้วน และมีโรคอื่นๆตามมาอีกมากมาย ถึงเวลาแล้วหรือยังคะ ที่เราจะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเอง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทราบว่าใน 2 ตอนที่แล้วเนี่ยเราได้รับคำแนะนำจากคุณหมอนะคะในเรื่องของโรคอ้วน แล้วก็วิธีการลดความอ้วนที่เหมาะสมแล้วก็เป็นที่นิยมกันเนี่ยนะคะ และเราได้รับการตอบรับที่ดีมากค่ะจากทางบ้านนะคะเราก็เลยรวบรวมคำถามต่างๆนะคะ เพื่อมาถามคุณหมอในตอนนี้ เรียกว่าจัดตอนนี้โดยเฉพาะเพื่อคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนเราก็อยู่กับคุณหมอคนสวยคนเดิมค่ะ คุณหมอแพทย์หญิงนะคะทิศราวีรสมัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหมอจะได้ตอบคำถามแบบละเอียดชัดเจน เพราะว่ามีหลากหลายคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากรู้
<laughs> ค่ะ
และบางคนก็ยังลังเลแล้วก็ไม่กล้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแพนเข้าใจว่าจริงๆโรคนี้มันตัวเองยังสับสนเลยค่ะว่าตอนนี้ความอ้วนมันเป็นโรคอ้วนได้แล้วเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะน้องแพนเพราะว่าจริงๆโรคอ้วนเนี่ยมันเป็นคำที่เราต้องรู้จักแล้วนะคะที่มาที่ไปแต่เดิมเราอาจจะมองว่าเราจะเรียกใครคนใดคนหนึ่งว่าอ้วนนี่คือเป็นการบรรยายรูปร่างใช่ไหมคะค่ะแต่ตอนหลังเนี่ยข้อมูลทางการแพทย์เราพบว่าเอ๊ะพออ้วนแล้วมันมีโรคตามมามากมาย
อ๋อ ค่ะ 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 ใช่ค่ะอ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยวินิจฉัยกันว่าเป็นโรคอ้วนละนะคะ
ค่ะซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับว่าไซส์ของเราว่าจะดูบางหรือว่าดูมีเนื้อจริงๆจะดูอ้วนหรือผอมก็คือสามารถเป็นโรคอ้วนได้เหมือนกัน
อ่า มันอาจจะมีบางอย่างแฝงอยู่ที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะในความเป็นจริงเราอาจจะสงสัยว่าอ้วนมันคืออะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะบอกว่าคนคนใดคนหนึ่งอ้วนเนี่ย ถ้าเอาแบบตรงไปตรงมาตามหลักการแพทย์เลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีการวัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน ว่าอันเนี้ยเรียกว่ามากกว่าปกติแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามันทำได้ไม่ทุกๆคนนะคะเพราะว่าหนึ่งต้องอาศัยเครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาแบบที่เราทำเองได้ดีกว่า นั่นก็คือการวัดดัชนีมวลกายนะคะ
ค่ะ ดัชนีมวลกายอ๋อ
ใช่ หรือที่เราเรียกว่า BMI
อ๋อค่ะ
ง่ายๆค่ะ แค่วัดน้ำหนักออกมาเป็นกิโลกรัมนะคะเอามาหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตร
ค่ะ
หาร 2ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้เป็นค่าดัชนีมวลกายละ
อ๋ออันนี้คือวิธีวัดแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้
นะคะ ง่ายๆใช่เพราะเขามีการศึกษาพบว่าดัชนีมวลกายของคนเราเนี่ยมันสัมพันธ์กับความผิดปกติของไขมันที่สะสมในร่างกายนะ
ค่ะ ค่ะ
และถ้าค่าคำนวณออกมาแล้วตั้งแต่ 23 ขึ้นไปแสดงว่าเราเริ่มอ้วนละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าคนที่แบบว่าไม่ชั่งน้ำหนักคุณหมอเอานี้แอบสารภาพว่าจริงๆเป็นคนไม่ชั่งน้ำหนักเลยค่ะ
นะคะ ใช่ใช่ใช่ ของคุณแพนดูมาแต่ไกลก็รูปร่างดีนะคะไม่อ้วนแน่ใช่ไหมคะ
คิดเอาเองตลอด คิดเอาเองตลอดว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่50หรือต้นๆแต่จริงๆมันเกินค่ะคุณหมอพอไปวัดเวลามาตรวจที่โรงพยาบาลเราจะต้องวัดชั่งน้ำหนัก
ค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
เกินค่ะ
นั่นไงพอคุณแพนพูดถึงการมาตรวจที่โรงพยาบาลปัจจุบันมันจะมีวิธีวัดอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งจะว่าไปในมุมของการแพทย์นะเราคิดว่าการวัดแบบนี้มันมีนัยยะในการวินิจฉัยโรคอ้วนได้ดีกว่านะคะเขาเรียกว่าการวัดรอบเอวนะคะก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนเกลียดเหมือนกันเนาะ
ค่ะ โอ้ค่ะ เอาวัดรอบเอว <laughs> นี่ถามว่าไอ้นี่เอวเท่าไหร่นี่ไม่ยอมบอกกันเลยค่ะ
<laughs> ไม่อยากทำ ใช่ใช่นะคะมันก็จะไม่เหมือนวัดรอบเอวปกติของเรานะคะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้คุณแพนบอกว่ามาโรงพยาบาลเราจะต้องมีการชั่งน้ำหนักใช่ไหมแต่เวลามาโรงพยาบาลแพทย์จะต้องวัดความดันวัดไข้จับชีพจรอันนี้เขาเรียกสัญญาณชีพเป็นการบอกว่าคนคนนึงมีความเสี่ยงที่จะมีความผิดปกติหรือป่วยไหมนะคะตอนนี้เราแทบจะบรรจุการวัดรอบเอวเมื่อกี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
อยู่ในสัญญาณชีพแล้วจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วและถ้าเกิดเป็นผู้ชาย
อ๋อเดี๋ยวนี้คือจะมีแล้วเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
ค่าวัดออกมาตั้งแต่90เซนติเมตรขึ้นไป
ค่ะ
และเป็นผู้หญิงที่เกิน80เซนติเมตรขึ้นไป
ค่ะ
เราเป็นโรคอ้วนละแล้ววงเล็บคือเป็นโรคอ้วนที่สื่อโรคด้วย
นั่นนั่น นั่นคือเราสามารถสรุปได้เลยว่านั่นคือเป็นโร่คอ้วนแล้วเหรอคะ
ใช ใช่นะคะค่ะเป็นอ้วนแบบที่สื่อโรคและจะต้องมาพบคุณหมอด้วย
ว้าว เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่าเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็มาลดความอ้วนดูแลตัวเองกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาควบคุมความหิวซึ่งทราบจากคุณหมอว่าจริงๆมันมีกลไกที่ควบคุมความหิวเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะดูมันเป็นวิชาการใช่ไหมคะว่ามันมีกลไกควบคุมใช่ค่ะจริงๆจะบอกก่อนว่ามันมีกลไกทั้งเป็นระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ
ใช่ใช่ดูมัน เป็นแบบทฤษฎี ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ระยะสั้นก็คือณปัจจุบันขณะละเราจะมีอวัยวะที่คอยดูแลเรื่องของกลไกเหล่านี้อยู่นะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะสมองใช่ไหมคะกระเพาะอาหารลำไส้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อเยื่อไขมันของเราแล้วก็ตัวเชื่อมต่อทั้งหมดก็คือระบบฮอร์โมนและต่อมไร้ท่อนะคะ
อาค่ะ ค่ะ
อ่ะเวลาที่เราหิวไม่ได้ทานอะไรเลยสมมติวันนี้คุณแพนไม่ได้ทานอะไรเลยทั้งวัน
ค่ะ
กระเพาะโล่งๆนะคะ
ค่ะ
ตรงผนังกระเพาะเนี่ยมันจะหลั่งสารฮอร์โมนตัวหนึ่งละเรียกว่าเกรลินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวฮอร์โมนเกรลินจะไปบอกสมองว่าต้องหิวแล้วล่ะเพราะตอนนี้กระเพาะโล่งไม่มีอะไรเลยใช่ต้องกินนะคะคราวนี้พอมีอาหารเต็มกระเพาะละกระเพาะลำไส้มีอาหารก็จะมีฮอร์โมนเต็มไปหมดเลยมาบอกว่า
ต้องกินเลยอ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อิ่มได้แล้วนะเพราะมีอาหารแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเขาก็จะมีอีกตัวหนึ่งมาช่วยบอกเราเหมือนกันค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งซึ่งมันก็มีกองทัพหลายตัวมากเลยแต่จะมีตัวที่เด่นแล้วก็มีตัวที่ได้รับการวิจัยในการแพทย์เยอะก็คือตัว
ค่ะ
GLP-1
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพระเอกคือเวลาที่มีอาหารแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องไปบอกสมองว่าอิ่มได้แล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือกลไกระยะสั้น
ค่ะ
นะคะก็มีกลไกระยะยาวระยะยาวหมายถึงว่าคนคนนี้โอ้โหกินเยอะสะสมไขมันตามส่วนต่างๆเยอะไปหมดเลยก็จะมีสารฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเลปตินนะคะ
อ๋อ เลปตินค่ะ
หลั่งออกมาจากเนื้อเยื่อไขมันส่วนต่างๆของเราเนี่ย
ค่ะ
ไปบอกสมองว่าตอนนี้ไม่ต้องการพลังงานแล้วนะเยอะแล้วนะคะสมองก็จะรับรู้อ๋อโอเคนั้นก็อยากอาหารลดลงเผาผลาญให้มากขึ้นนะคะแต่ไอเลปตินนี่มันก็โด่งดังเหมือนกันนะ
อ๋อพอแล้ว ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
เพราะบางคนก็เกิดมาพร้อมกับมียีนที่ผิดปกติคือร่างกายด้านมีภาวะดื้อต่อเลปติน
อ๋อ ค่ะคือไม่ฟัง
ไม่ฟังเลปตินบอกไม่ต้องกินพลังงานมากแล้วไม่ฟัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แปลว่ามีความอยากมากกว่า
คือ ยังอยากกินต่อไป นะคะอันนี้ก็เป็นความผิดปกติตั้งแต่เกิดเหมือนกันนะเขาเรียกภาวะดื้อต่อเลปตินนะคะทีนี้พอเราคุยกันตรงนี้เราก็บอกอ๋อโอเคเข้าใจละคนเราจะมีกลไกควบคุมจากหิวจากอิ่มแต่คุณแมนเคยสงสัยไหมคะว่าบางทีเราก็อิ่มแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ
GLP-1 ไปสั่งว่าไม่กินอะแต่พอเพื่อนพาไปทานบุฟเฟ่
ค่ะ เราก็กินอีก
เราก็กินได้อะค่ะแต่มันอิ่มนะ
แปลว่ามันดื้อใช่ไหม
ก็มีอาหารใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแสดงว่าต้องมีอีกกลไกหนึ่งที่นอกจากความอิ่มความหิวก็คือความอยาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะนั้นมันจะมีเพราะว่ากินเพราะหิวกับกินเพราะอยากนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อยาก อ๋อ ค่ะ
สมองเราจะมีตรงกลางในบรรดาหิวบรรดาอยากสรุปแล้วเราจะตัดสินใจลงมือกินหรือไม่กิน
ค่ะ เราจะระงับหักห้ามได้แค่ไหน
นะคะ ใช่ นี่แหละค่ะกลไกของร่างกาย
แล้วอย่างนี้ เราควรทำยังไงคะคุณ จริงๆมีวิธีหนึ่งที่แพนได้ยินคนพูดกันบ่อยมากในช่วงนี้ก็คือการทำ
<laughs> ค่ะ
IF
อ่า
แต่ไม่แน่ใจว่ามันวิธีการของเขาคือเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนก็คือในระยะชั่วโมงที่เว้นกันเนี่ยบางคนก็สั้นบางคนก็ยาว
อ่าใช่ใช่ใช่
และอันนี้คือแบบโอ้โหแต่ละคนทำได้แบบ
หนักหน่วงก็มีใช่ค่ะ
หนักหน่วงบางคนแบบเหมือนทาน12แล้วหยุดไปอีกเกือบทั้งวันนะคะ
24หยุด24 ก็มีแต่หมอเข้าใจบรรยากาศนะ
อะไรอย่างนั้นนะคะคุณหมอ
คือบางท่านจะรู้สึกว่ามันยากอะ
ค่ะ
ถึงขนาดมีบางท่านถามเลยว่าคุณหมอคะคือคุณหมอเล่น4 โมงเย็นไม่ทานเลยเหรอคะนี่คือเพิ่งกลับมาเลยมันมีตัวช่วยอะไรไหมคือบางท่านมาปรึกษาถึงขนาดว่ามียาไหมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ อาค่ะจริงๆนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่หมายถึงว่าแพนเชื่อว่าคุณหมอคงแนะนำว่าเราเริ่มจากการดูแลตัวเราเองก่อน
อ่าใช่ค่ะ
ออกกำลังกายดูเรื่องของการกินแต่อีกหนึ่งวิธีที่คุณหมอให้คำแนะนำไปก็คือมีตัวช่วยดีๆตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะจริงๆถ้าเราออกกำลังกายอ่ะหมอก็ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะแต่มันก็ยากสำหรับบางคนทีนี้พอลุยทำงานหนักกว่าเดิมคราวนี้เราจะเจอภาวะเครียดนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้คุณแพนถามจริงๆคุณแพนถามมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ๊ะสำหรับคนที่เขาทำไม่ได้อย่างคุณแพนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มียาอะไรหรือเปล่าจะบอกว่าในทางการแพทย์เนี่ยอันดับแรกเราลุยเรื่องการดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ควบคุมน้ำหนักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับบางท่านที่เขาเรียกว่า กำลังเริ่มต้นเราต้องการกำลังใจมากๆกับวงเล็บกำลังเริ่มท้อไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ก็อาจจะต้องมียาเส้นบางๆนะคะอาจจะมียาช่วยใช่ไหมคะแต่ในมุมอย่างนี้ต้องบอกว่ายาก็ต้องเป็นยาที่ได้รับมาตรฐานนะคะในปัจจุบันในทางการแพทย์เนี่ยก็มียาที่ได้รับการรับรองโดยองค์การอาหารและยานะคะว่า
เป็นเส้นบางๆที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
มีคุณสมบัติในการใช้ในการลดน้ำหนักโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่ายามันเป็นยาอะไรนะตัวยาเนี่ยมันจะมีโครงสร้างทางเคมีเหมือนฮอร์โมนแห่งความอิ่มก็คือ GLP-1 เมื่อกี้ที่เราคุยกันนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเลียนแบบโครงสร้างตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือ พอใช้ยามันก็จะทำให้เราเป็นไงคะเหมือนมีฮอร์โมนตัวนี้กระตุ้นว่าอิ่มได้ละ
ค่ะช่วยทำให้เราหยุด
ใช่ความอยากอาหารลดลงละนะคะแต่มันก็มีข้อดีมากกว่านั้นก็คือตัวยาเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้กระเพาะอาหารเราบีบตัวช้าลง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติเวลาเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยผ่านไปเก็บไว้ที่กระเพาะ
อืม ค่ะ
นะหลังจากนั้นกระเพาะก็จะต้องบีบผ่านไปที่ลำไส้เล็กดูดซึมไปใช้พลังงาน
ค่ะ ค่อยๆส่งต่อไปอ๋อ
ใช่แต่ทีนี้ตัวยาก็ออกฤทธิ์ให้กระเพาะขี้เกียจบีบตัวหน่อย
ค่ะ
คือมีอาหารอยู่นานหน่อยเราก็จะอิ่มอยู่นานนะคะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับกรณีที่โอเคสมมุติเราอยากที่จะทำ
อ๋อ ค่ะ
IF ละหรือว่ามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เช่นน้ำหนักของเราโอ้โหค่าดัชนีมวลกายของเราสูงมากเลยนะคะหรือมีโรคแทรกซ้อนที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลนะคะคุณหมอก็จะพิจารณาแนะนำเรื่องยาได้ค่ะ
ค่ะ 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 อันนี้คือจริงๆควรจะได้รับคำแนะนำจากคุณหมอก่อนดีกว่าหมายถึงไม่ควร
ใช่ค่ะประเมินหาสาเหตุด้วยเนาะ
ซื้อทานเองหรือว่าตัดสิน่ใจเองใช่ไหมคะ
ใช ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อาซึ่งอันนี้ก็เป็นมีผลข้างเคียงไหมคะคุณหมอ
นะคะคือจะบอกว่า ถ้าดูตามทฤษฎีเมื่อกี้เราบอกว่าเขาเลียนแบบฮอร์โมนแห่งความอิ่ม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะคราวนี้แปลว่าอะไรแปลว่าความอยากอาหารเราจะลดลง
ค่ะ
แล้วกระเพาะเราเป็นไงคะจะอิ่มอยู่นานนะคะบรรยากาศคือเมื่อเช้าทานไปแล้วตอนเย็นยังรู้สึกยังมีอาหารอยู่เลย
อา ค่ะ ยังรู้สึกว่ายังอ่ยู่ได้ยังอิ่มอยู่ค่ะ
ใช นะคะเพราะนั้นผลข้างเคียงที่อาจจะพบได้ก็คือในช่วงแรกของการใช้ยาร่างกายยังไม่ชินสมมุติว่าเพื่อนชวนไปทานบุฟเฟ่ต์แล้วเราอดไม่ได้พยายามจะยัดอาหารเข้าไปก็อาจจะอาเจียนได้นะคะเพราะนั้นแนะนำก็คือหลักการง่ายๆคือทานมื้อละนิดไม่เยอะแล้วก็หลีกเลี่ยงทอดผัดนะคะผลข้างเคียงก็จะไม่มีนะคะแล้วก็ระมัดระวังตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเชื่อว่าฟังคุณหมอเล่าเรื่องราวต่างๆแล้วนี่หลายๆคนคงจะมีคำถามในใจแน่นอนว่า <laughs> ฉันเป็นหรือเปล่าอะไรฉันมีความเสี่ยงไหมหรือว่าอยากแม้กระทั่งจะมาหาคุณหมอนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยในส่วนหนึ่งจะถามแทนให้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> และในส่วนหนึ่งค่ะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมมีโรคประจำตัวครับพวกความดันเบาหวานนะครับ
อย่างนี้ผมจะสามารถเข้ารับการรักษาโรคอ้วนได้ไหมครับ
ค่ะต้องบอกว่าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วที่เราคุยกันมานะคะคุณแมนค่ะเบาหวานเอยหรือว่าความดันโลหิตสูงเอยอย่างเงี้ยจริงๆจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่พบร่วมกับโรคอ้วนด้วยหรือแม้แต่อ้วนแล้วทำให้เป็นด้วยใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนว่าการลดน้ำหนักลงย่อมทำให้ตัวโรคดีขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 อืม
มีการศึกษาพบว่าถ้าเราลดน้ำหนักลงได้ 5-10% ของน้ำหนักตั้งต้นก่อนการรักษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
จะช่วยทำให้ความดันโลหิตลดลง
ค่ะ
หรือแม้แต่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าแอบอ้วนเป็นโรคอ้วนลงพุงนะคะแล้วกลุ่มนี้เขาจะมีภาวะดื้อต่ออินซูลินคือยังไม่ได้เป็นเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราลดน้ำหนักลงได้ประมาณ 3-10% ของน้ำหนักตั้งต้นเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ตับอ่อนเราควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นและป้องกันการพัฒนาไปเป็นเบาหวานได้ด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะถ้างั้นแปลว่าคนที่มีโรคนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาขอคำแนะนำหรือว่ารับการรักษาได้
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ค่ะนั้นเดี๋ยวฟังคำถามต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปพบคุณหมอจะมีขั้นตอนวิธีการตรวจยังไงบ้างคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องลดความอ้วนแบบไหนถึงจะได้ผล
ค่ะต้องบอกว่าต้องอันดับแรกต้องชมก่อนเลยว่ากล้าที่จะก้าวเข้ามาเจอกันนะคะค่ะแล้วก็เวลามารักษาเนี่ยแน่นอนว่ากลไกของการทำให้อ้วนในแต่ละคนก็มีหลากหลายสาเหตุนะคะหมอต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเจอกันต้องซักประวัติก่อนนะคะว่าบุคคลคนนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้างจริงๆเราแยกปัจจัยที่ทำให้คนเราอ้วนเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้3ปัจจัย
ค่ะ
ปัจจัยแรกก็คือ โรคหรือว่าความผิดปกติที่มีอยู่อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันคนไข้มีภาวะดื้อต่อเลปตินหรือเปล่าไม่เชื่อเลปตินเลยมีความผิดปกติทางพันธุกรรมไหมนะคะหรือว่า2คือมีโรคอยู่เช่นโรคฮอร์โมนผิดปกติเช่นภาวะฮอร์โมนเพศชายเกินเนาะหรือเป็นโรคไทรอยด์
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือการใช้ยาอันนี้สำคัญมากต้องซักเลยยาบางตัวเช่นยากันชักนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ยาในกลุ่มจิตเวชยานอนหลับเนาะหรือว่าการมีการใช้ยาฮอร์โมนเนี่ยก็ส่งผลทำให้น้ำหนักตัวขึ้นได้นะ
ค่ะ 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 คือถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วหรืออะไรที่กินเพื่อบำรุงอยู่แล้วเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกัน
ค่ะ ก็มีผลเหมือนกันอันนี้เรื่องแรกคือปัจจัยทางด้านร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่2อย่างที่คุณแพนบอกคือพฤติกรรมเราเองค่ะ
ค่ะ
ติดกินจุบจิบนะคะหรือว่าบางทีก็จะมีแบบว่า
ค่ะ
ชอบทานเครื่องดื่มที่ให้พลังงานดื่มเครื่องดื่มเยอะของหวานใช่นะคะหรือไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ
ค่ะ หรือน้ำตาลเยอะค่ะ ค่ะ
สังเกตทุกวันนี้ยิ่งถ้าเราทำงานบริหารเนี่ยเราจะอยู่กับคอมพิวเตอร์และเก้าอี้นะคะคือกิจกรรมไม่ค่อยมีหรือว่าไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะและสุดท้ายคือภาวะทางสังคมและจิตใจเนาะอย่างเช่นเราอาจจะต้องมีปาร์ตี้ทุกคืนหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีภาวะเครียดหลายคนอกหักเครียดก็กิน
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
นะเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุได้
ค่ะ
อันนี้อันดับแรกคือซักประวัตินะคะ
ค่ะ
สองคือต้องตรวจร่างกายแน่นอนตรวจอะไรบ้างใช่คุณแพนไม่ลืมและสัญญาณชีพที่5ของเราคือการวัดรอบเอวนอกจากชีพจรความดันแล้วนะคะและเมื่อมาถึงโรงพยาบาลการวัดรอบเอวการตรวจดัชนีมวลกาย
วัดรอบเอว <laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะตรวจองค์ประกอบของร่างกายนะคะเรามีเครื่องที่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเพื่อที่จะวัดว่าเอ๊ะตอนนี้น้ำหนักปัจจุบันกี่กิโลกรัม
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วจริงๆควรจะเป็นกี่กิโลมันน่าตกใจตรงนี้นะคะ
ค่ะ คือหมายถึงที่คุณหมอบอกว่าน้ำหนักกับส่วนสูงมา
ควรจะเป็นเท่าไหร่
balance กันค่ะ
นะคะก็จะมีการวัดด้วยการใช้เครื่องวัด
ค่ะ
แล้วก็จะรู้ด้วยค่ะว่าส่วนที่เกินเป็นอะไรเช่น
ค่ะ
ส่วนที่เกินเป็นน้ำหรือเปล่าเรามีภาวะบวมน้ำไหม
ค่ะ เช็คได้แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
เช็คได้ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นไขมันที่เกินจริงๆอันนี้น่ากลัวมากหรือว่าจริงๆน้ำหนักเราอาจจะเกิดจากกระดูกเราหนักหรือเป็นคนที่ออกแบบออกกำลังกายมีกล้ามเนื้ออย่างนี้ก็ได้นะคะและที่ต้องไม่ลืมตรวจก็คือการตรวจที่เฉพาะบุคคลเช่น
โอ้ ค่ะ ค่ะ กล้ามเนื้อค่ะ ค่ะ
เรามีความผิดปกติของยีนหรือเปล่านะคะในปัจจุบันนี้เราสามารถตรวจยีนได้นะคะค่ะคุณแพนเคยตรวจยีนไหมคะ
โอ้ ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะคุณหมอค่ะ
นะคะฟังแล้วเหมือนน่ากลัวใช่ไหมคะปัจจุบันเราก็ตรวจได้โดยการเขี่ยเยื่อบุกระพุ้งแก้มนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอตรวจแล้วคุณหมอก็จะมีเล่มผลยีนเป็นเล่มใหญ่ๆมาให้นะคะเนี่ยอันนี้ก็ตรวจครั้งเดียวแล้วก็อยู่กับเราละพูดง่ายๆคือเราใช้ชีวิตของเรามาจนอายุเท่านี้บางทีเรายังไม่รู้จักตัวตนเราเลยใช่ไหมคะการตรวจยีนก็จะบอกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความผิดปกติระดับยีนที่ทำให้เราอ้วนเช่น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ
มีภาวะดื้อต่อเลปตินหรือเปล่านะคะหรือร่างกายไม่ค่อยเผาผลาญด้วยระดับยีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอีกอันนึงก็คือการตรวจเลือดดูประเมินฮอร์โมนเราอาจจะมีฮอร์โมนผิดปกติที่ทำให้มีปัญหาได้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตรวจร่างกาย
ค่ะอันนี้คือเรียกว่าตรวจแบบละเอียดเลยใช่ไหมคะอืม
นะคะ ละเอียดเลยหลังจากนั้นก็ต้องมาวิเคราะห์อีกว่าเอาล่ะมาหาคุณหมอตอนนี้ อ้วนส่งผลอะไรกับเราไปแล้วบ้างนะคะเช่นทำให้เกิดโรคอะไร
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องแก้โรคไปด้วยกันด้วยนะคะแล้วคราวนี้ก็ลุยการรักษาลดน้ำหนักกันเลยนะคะซึ่งขั้นตอนก็จะประกอบไปด้วยการควบคุมอาหาร
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็การออกกำลังกายแน่นอนก็คือเรียกว่าการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต
อืม
ข้อที่
ค่ะ
1 2 ถ้าไม่ได้ผลก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยาเนาะซึ่งจะพิจารณาใช้ยาในกรณีที่เราปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันไม่โอเค
ค่ะ
ลดลงไม่ได้เกิน 5-10% ของน้ำหนักตั้งต้น
ค่ะ
ใน 6-12 เดือนเราก็จะมาเริ่มใช้ยา
ค่ะ
ซึ่งยาลดน้ำหนักที่ได้รับการรับรองขององค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นั่นหมายความว่า
อืม
ต้องลดน้ำหนักลงได้อย่างน้อย 5% ของน้ำหนักตั้งต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการดูแล้วว่าไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพร้ายแรง
ค่ะ
และก็สุดท้ายถ้าใช้ยาไม่ได้ผลนะคะทำทุกอย่างแล้วหรือมีดัชนีมวลกายที่สูงน่ากลัวมาก
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นการผ่าตัด ซึ่งไม่อยากจะให้ถึงขั้นนั้นเลย
อืม อืม
นั่นก็คือการผ่าตัดให้กระเพาะเราเป็นไงคะ
เล็กลงอ๋อ
เล็กลง หรือว่าผ่าตัดให้ลำไส้ส่วนที่ดูดซึมอาหารสั้นลง
ค่ะ
นะคะ จริงๆแล้วมันก็ลดได้เยอะจริงในช่วง 2 ปีแรก
ค่ะ
แต่ประเด็นคือมันมีความเสี่ยงต่อสุขภาพเนาะเพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงอวัยวะเราอย่างถาวรใช่
อืม อืม ระบบต่างๆภายในของเราค่ะ
มีโอกาสที่จะขาดสารอาหารและวิตามินต่างๆได้
ค่ะ
เราลุยข้อ1ให้ได้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ยาในกรณีที่ปรึกษาแพทย์แล้วก็มีปัญหานะคะ ก็เลือกยาที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ฟังที่คุณหมอพูดแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเลยต้องบอกว่าแม้กระทั่งตัวแพนเองก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นคือไม่ใช่ว่าเห็น หุ่นแบบนี้เนี่ยแล้วจะแบบว่าโอ้ยจะสบายตลอดไม่เลยจริงๆคุณจริงมีช่วงที่รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะเราอ้วนขึ้นหรือเปล่ามีส่วนที่มันเกินมาคือต้องดูแลเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอเคยลองทานเหมือนกันในแบบที่ตัดแป้ง
ค่ะ
คือลดแป้งลงไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สูตรเขาประมาณ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เหมือนทานอาหารอย่างอื่นเพื่อมาทดแทนอะไรเงี้ยค่ะแต่พอถึงเวลาจริงๆไม่ไหวคุณหมอ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นลมแล้วก็อาจจะด้วยอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันอยู่ที่การใช้ชีวิตและการทำงานของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สามารถปรับให้เข้ากับตัวเราได้
จริงค่ะสุดท้ายแล้วก็คือ
ใช่ค่ะ
balance ก็น่าจะดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านมาเหมือนกันนะคะที่ขอรวบรวมมาเลือกมาแล้วว่าอันนี้เนี่ยต้องเป็นประโยชน์กันแน่นอนนะคะคุณหมอคำถามแรกก็คือว่าตอนนี้ใช้ฮอร์โมนรักษาช็อกโกแลตซีสต์อยู่สามารถลดน้ำหนักได้ไหมคะแล้วก็ต้องคือตั้งแต่ใช้ยาฮอร์โมนเนี่ยน้ำหนักก็จะขึ้นแล้วก็มีเพื่อนของเขาเหมือนกันเนี่ยนะคะที่
ค่ะ ค่ะ อืม
เรียกว่าใช้ยาคุมกำเนิดก็คือน้ำหนักขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืมใช่ค่ะฮอร์โมนนี่เป็นอะไรที่ก็คู่กับผู้หญิงนะคะแล้วผู้หญิงเรามีโอกาสจะใช้ฮอร์โมนได้2ส่วน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกก็คือคุมกำเนิดนี่แหละ
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งคือรักษาโรคแล้วโรคต้องบอกว่าในฐานะที่เป็นหมอสูด้วยนะคะแล้วก็ทำทางด้านชะลอวัยด้วยเนี่ยผู้หญิงจะเจอปัญหาของยาคุมกำเนิดเยอะมากนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ต้องคุมกำเนิดเนาะแต่ก็ต้องใช้ยาด้วยเนาะนะคะแล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงเพราะว่าฮอร์โมนมันจะมีทั้งในรูปที่เป็นรับประทาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉีดฝังหรือว่าแผ่นแปะหรือแม้แต่ยาในกลุ่มที่รักษาช็อกโกแลตซิสเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำหนักขึ้นนะคะเพราะว่าตัวฮอร์โมนคุณสมบัติของเขาคือเขาจะทำให้เซลล์เราอมน้ำนะคะเราถึงจะดูเปล่งปลั่ง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ก็จะดูฉ่ำๆค่ะ
ใช่จะดูฉ่ำๆแต่ก็มันมาพร้อมน้ำหนักตัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ในขณะเดียวกันจุดสำคัญของฮอร์โมนก็คือเขาดันทำให้เราอยากอาหารด้วยเนี่ยสินะประเด็นมันยากตรงเนี้ย
ค่ะอ๋อ ก็คือเหมือนจริงๆเหมือนเป็นผลข้างเคียงของตัวยาฮอร์โมนค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เข้าคอร์สกับคุณหมอได้นะคะวางแผนดูแลเรื่องของการ
อืม
ปรับเปลี่ยนรูปแบบการรับประทานอาหาร แล้วก็เลือกการออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยในแง่ของการเผาผลาญนะคะและในกรณีที่มีปัญหาและมีข้อบ่งชี้ก็สามารถใช้ยาร่วมด้วยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งคุณหมอก็จะมีวิธีที่ให้คำแนะนำของเราด้วยนะคะและอีกข้อนึงค่ะคุณหมอนี่เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องสงสัยเพราะว่าในตามท้องตลาดเราต้องบอกว่าเราเห็นยาที่ลดความอ้วนเนี่ยเยอะมากๆนะคะคราวนี้
ใช่ค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะ เออๆๆค่ะ
เราจะ คือเรียกว่ามันจะมีผลหรือมีอันตรายไหมหรือเราควรจะเลือก จากอะไรดีที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราทานแล้วเราปลอดภัยมากที่สุดนะคะ
จริงๆวันนี้เราคุยกันมาตั้งเยอะเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดความอ้วนเนี่ยจากหลากหลายสาเหตุ
ค่ะ ค่ะ ได้เยอะมากค่ะ
ใช่แล้วบางคนเนี่ยก็อ้วนแล้วก่อให้เกิดโรคร่วมเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะที่ทุกคนเนี่ยสามารถจะใช้ยาเพียงตัวเดียวที่ซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลดน้ำหนักได้อย่างถาวรโดยไม่เกิดผลข้างเคียงหรือว่าโทรมเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่างี้จริงๆแล้วการปรึกษาแพทย์เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่ายาเหล่านี้ส่วนใหญ่นะคะที่เราทราบข้อมูลดีมักจะใส่สารไซบูทรามีนนะคะซึ่งสารเหล่านี้มีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ทำให้เราไม่อยากอาหารนะแต่พอใช้ไประยะเวลานานๆเข้าเนี่ยแหมมันมีโอกาสเสพติดยานะคะมีโอกาสที่จะกดทำให้เกิดภาวะประสาทหลอนนะคะมีปัญหาเรื่องหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ อืม คือถ้าเราทานในปริมาณที่เยอะจนเกินไปค่ะ
ใช่นะคะทานต่อเนื่องนานๆแล้วก็ทำให้ไตวายได้นะคะเพราะนั้นอันนี้น่ากลัวจริงๆจริงๆถ้าเราคุยกันมาจนถึงจุดนี้หมอมั่นใจเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะไม่กล้าที่จะใช้ยาที่มีความเสี่ยงแน่ๆค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะจริงๆแล้วก็พันเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราได้หลายๆคำตอบที่ค้างคาอยู่ในใจนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โรคอ้วนหรือความอ้วนเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่มีทุกคนแหละเพียงแต่ว่าแค่จะมากจะน้อยแล้วก็เราจะหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ
อื ม ค่ะ
นั้นสุดท้ายต้องขออนุญาตให้คุณหมอได้ให้คำแนะนำแล้วก็หรือใครที่กำลังมี
ค่ะ
plan ที่จะเริ่มทำแบบนี้นะคะก็ขอคำแนะนำจากคุณหมอค่ะ
ค่ะนะคะคุณหมอฝาก2เรื่องค่ะเรื่องแรกสำหรับใครก็ตามที่กำลังจะเริ่มลดน้ำหนักหรือว่าลดแล้วเริ่มท้อแล้วนะคะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันนะคะเรามีการแพทย์ยุคใหม่ที่มีคำเรียกว่า precision medicine หรือศาสตร์การแพทย์เฉพาะเจาะจงนะคะแปลว่าเราทุกคนเนี่ยมียีนที่เป็นรหัสพันธุกรรม
อืม ค่ะ
กำหนดความเป็นตัวตนเรามาตั้งแต่เกิด
ค่ะ
ไม่มีการรักษาใดแบบเดียวที่ใช้กับทุกๆคนได้แล้ว
ค่ะ
ผลตอบแทนเหมือนกันหมด
ค่ะ
เหมือนเวลาเราเป็นหวัดนะคะสมัยก่อนเราต้องทานยาตัวนี้
ค่ะ
ปริมาณเท่านี้กินเท่านี้วันแล้วต้องหายพร้อมกันปัจจุบันข้อมูลทางการแพทย์คือมันไม่ได้ตอบสนองเหมือนกันทุกคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเรามีความแตกต่างกันในระดับยีนนะคะเพราะนั้นมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยถึงจะดีว่าควรจะเลือกรูปแบบการรักษาแบบไหนเพื่อที่จะให้เหมาะสมตามยีนของเราจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และส่วนที่2ที่ต้องฝากก็คือบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเราอ้วนนะคะ
ค่ะ
คืออาจจะรู้สึกว่าเราไม่อ้วนสักหน่อยแต่จริงๆมีพุงเพราะนั้นตอนนี้เรามีวิธีวัดอันนึงที่เป็นไงคะคุณแพนทำเองได้คือ
ค่ะ ค่ะ วัดรอบเอวค่ะ
วัดรอบเอวนะคะมีอาวุธที่หาได้เองที่บ้านก็คือสายวัดนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แหละค่ะมันส่งผลทางการแพทย์ด้วยในแง่ของการเกิดโรคค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะอันดับแรกวินิจฉัยตัวเองที่บ้านก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าพบว่าเราอาจจะมีโรคอ้วนลงพุงมาปรึกษาแพทย์ค่ะก่อนที่จะเกิดโรคแล้วทำให้ต้องตามมารักษาในภายหลัง
ค่ะ ค่ะโหวันนี้ได้ ตอบทุกคำถามแบบจัดเต็มค่ะคุณหมอแล้วก็ไขข้อข้องใจทุกอย่างนะคะเป็นว่าสำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมคะทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันคือให้ร่างกายเราได้สมดุลคุณหมอกำลังจะให้กำลังใจเราทุกคนเพราะว่าจริงๆกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญมากนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างมีความสุขด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้ถ้าครั้งหน้าค่ะเรามีคำถามนะคะหรือมีคำตอบใดๆเนี่ยก็จะนำมาให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ